ต่อไปนี้เป็นการโปรแกรมจิตใต้สำนึกสู่ความร่ำรวย โดยดร.รสวรรณ กรุณาหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ทำตัวตามสบาย ผ่อนคลาย และนึกภาพคุณกำลังเดินลงบันไดไปยังห้องขุมทรัพย์ใต้ดิน เมื่อคุณกำลังก้าวลงบันไดทีละก้าว คุณหลับลึก หลับลึก หลับลึก คุณค่อยๆก้าวลงบันไดทีละขั้น เริ่มตั้งแต่ขั้นที่10 9 8 คุณได้ยินเสียงฝีเท้าของคุณค่อยๆเดินลงไปยังก้าวที่7 6 5 4 3 2 1 คุณหลับลึก หลับลึก หลับลึก เพราะคุณต้องการดึงดูดความร่ำรวย คุณเลยฟังคำพูดพลังบวกเหล่านี้ที่กำลังโน้มน้าวจิตใจของคุณ กระตุ้นคุณและทำให้คุณเชื่อว่าคุณสมควรได้รับความร่ำรวยและคู่ควรกับความร่ำรวย คุณเชื่อว่าคุณคู่ควรกับความร่ำรวย และตอนนี้คุณพร้อมแล้วที่จะเปิดรับความร่ำรวย ทุกวันที่คุณเปิดกว้างขึ้นเพื่อรับความร่ำรวย คุณยังเปิดโอกาสในการทำเงินอีกด้วย คุณมีไอเดียบรรเจิดเกี่ยวกับสิ่งที่คุณจะทำเพื่อดึงดูดความร่ำรวย คุณรู้ว่าจะให้อะไร ขายอะไร บริการอะไร เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนและให้ได้มาซึ่งความร่ำรวยของคุณ ความปรารถนาที่จะมีชีวิตที่มั่งคั่งร่ำรวยนั้น มาพร้อมกับความเชื่ออันแรงกล้า ว่าคุณมีแรงบันดาลใจ คุณมีแรงขับเคลื่อน คุณมีวินัยสูง มีจรรยาบรรณในการทำงานที่ดี และมีสมองที่สามารถนำความร่ำรวยมาสู่คุณได้ตลอดเวลา ทุกครั้งที่คุณเรียนรู้หรือทำสิ่งใหม่ๆ คุณก็จะได้รับสิ่งมีค่าตอบแทนมาเสมอ คุณมีสมดุลระหว่างการให้และการรับ คุณได้ให้เวลา ให้ทักษะ และให้ความรู้ความสามารถของคุณ คุณก็เลยได้รับรางวัลตอบแทนจากสิ่งต่างๆที่คุณให้นั้น คุณมีฐานะการเงินที่ดีขึ้นเรื่อยๆ อันเป็นรางวัลที่คุณได้รับ คุณดึงดูดความร่ำรวยด้วยความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้า และความเชื่อมั่นในตนเองที่ทรงพลัง คุณเริ่มเห็นว่าตัวเองร่ำรวยและมีไลฟ์สไตล์ที่ร่ำรวยขึ้นเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ให้คุณลองจินตนาการดูว่าคุณต้องการมีเงินเท่าไหร่ และมีทักษะหรือไอเดียอะไรที่คุณสามารถมอบให้ผู้อื่นได้เพื่อนำความร่ำรวยนั้นมาให้คุณ ทุกวันคุณกำลังสร้างแผนที่แห่งความร่ำรวย จิตของคุณจะพาคุณก้าวไปตามแผนที่เพื่อมุ่งสู่จุดหมายนั้น ขอให้รู้ไว้ว่าคุณต้องการความร่ำรวย และความร่ำรวยก็ต้องการคุณมากเช่นกัน คุณกำลังไปหาความร่ำรวย และความร่ำรวยก็กำลังมาหาคุณเช่นกันค่ะ และยิ่งคุณวาดแผนที่ให้สมจริง และกำหนดวันที่และจำนวนเงินที่คุณต้องการให้ชัดเจนเท่าไหร่ เงินก็จะมาหาคุณได้เยอะและเร็วเท่านั้น ในแผนที่แห่งความร่ำรวย คุณระบุวันที่ที่คุณต้องการได้ความร่ำรวยนั้น ระบุงานที่คุณพร้อมลงมือทำเพื่อให้ได้มาซึ่งความร่ำรวยนั้น และสร้างสภาพจิตใจให้พร้อมรับกับสินทรัพย์เงินทองเหล่านั้น คุณเขียนแผนที่ลงในกระดาษหรือบนกระดาน โดยใส่จำนวนเงิน วันที่ ไลฟ์สไตล์ งานที่คุณจะลงมือทำลงไปด้วย และใส่ให้ชัดเจน และเมื่อคุณดูแผนที่ของคุณทุกวัน จิตของคุณจะคล้อยตามอย่างรวดเร็ว และทำงานให้คุณ เพื่อให้ทุกอย่างเกิดขึ้นได้จริง คุณติดแผนที่นี้ไว้ที่หัวเตียง หน้าโต๊ะทำงาน หรือบนหน้าจอคอมพิวเตอร์และโทรศัพท์ เมื่อคุณเห็นสิ่งนี้ทุกเช้าและก่อนนอน จิตของคุณก็จะอยู่ในครรลองของความร่ำรวยที่คุณป้อนให้จิตทุกวัน คุณเขียนข้อความพลังบวกลงไป เพราะสิ่งนี้จะกระตุ้นความเชื่อ ให้คุณมั่นใจว่าคุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการ สิ่งที่คุณเขียนคือคำสั่งจิต ให้คุณยอมรับภาพนั้น และพาคุณไปสู่ภาพนั้นที่คุณต้องการได้ สิ่งที่คุณเขียนเป็นเหมือนคำสั่งจิตใต้สำนึก ที่กำลังสั่งจิตคุณซ้ำๆทุกวัน และสิ่งที่คุณเขียนนั้นจะนำความร่ำรวยมาสู่คุณ ทำให้คุณร่ำรวยมากเท่าที่คุณต้องการ คุณโฟกัสไปที่ภาพในหัวของคุณ ซึ่งเป็นภาพแห่งการรับความร่ำรวยแบบไหลมาเทมา เมื่อคุณโฟกัสไปที่ภาพนี้ทุกๆวัน จิตของคุณจะทั้งยอมรับ และจะพยายามทำให้มันเกิดขึ้นจริง คุณมีความสามารถและพรสวรรค์มากมาย และพรสวรรค์เหล่านั้นของคุณก็ชัดเจนขึ้นทุกวันทุกวัน คุณดูแผนที่ของคุณที่ติดไว้บนผนังและบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ทุกวัน คุณตระหนักอยู่ในใจเสมอว่าคุณเชื่อมั่นในตัวเอง 100% และเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองที่จะรับความร่ำรวย คุณทำเป็นทุกอย่างเพื่อให้เกิดความร่ำรวย ขณะที่คุณมองไปที่แผนที่แผ่นนั้น คุณเห็นจำนวนเงินที่คุณต้องการแน่นอน สิ่งที่คุณตั้งใจจะให้เพื่อแลกกับเงินที่คุณต้องการ วันรับเงินที่แน่นอน แผนการที่แน่นอนเพื่อเดินตามความปรารถนาของคุณ วันที่ที่เริ่มลงมือทำ และคุณทำทันทีไม่ว่าคุณจะพร้อมหรือไม่ก็ตาม สิ่งเหล่านี้ที่คุณเขียนมันเข้าไปอยู่ในจิตของคุณแล้วค่ะ คุณบันทึกภาพนั้นไว้ในหัว และเห็นและเขียนให้ชัดเจนว่าคุณต้องการร่ำรวยเท่าไหร่ จะรับเงินนั้นเมื่อไหร่ จะทำอะไรเพื่อให้ได้ความร่ำรวยนั้น และอธิบายแผนการที่ต้องดำเนินเพื่อให้ได้รับความร่ำรวยนั้นให้ละเอียด คุณดูแผนที่แผ่นนั้นแล้วพูดออกมาดังๆทุกวัน ทุกครั้งที่คุณเห็น คุณรู้สึกเชื่อมั่นว่าคุณได้ครอบครองความร่ำรวยนั้นแล้ว คุณใช้คำพูดเชิงบวกมากกว่าลบ เกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเงินของคุณ คุณมีความคิดที่เปี่ยมล้นไปด้วยความมั่งคั่งร่ำรวย คุณใช้แต่คำว่า ฉันรวย ฉันมีเงินมากพอ ฉันมั่งคั่งร่ำรวย คุณมีหลายวิธีที่จะพูดเชิงบวกกับคุณเอง เช่น ฉันซื้อได้ และจะซื้อเร็วๆนี้ ฉันเปี่ยมไปด้วยความมั่งมี และความมั่งคั่งร่ำรวยกำลังหลั่งไหลมาสู่ฉันตลอดเวลา คุณพูดว่าฉันมีพอ ฉันรวยพอ ฉันดีพอ ฉันเก่งพอ พูดทุกวัน เพราะนี่จะทำให้คุณค่อยๆออกห่างจากความรู้สึกขาดแคลน และจะทำให้คุณมุ่งความสนใจไปที่สิ่งที่คุณมีแทน คุณมองเห็นภาพตัวเองได้รับประโยชน์จากความร่ำรวย และคุณก็แบ่งปันประโยชน์เหล่านั้นให้กับผู้อื่น คุณจินตนาการและเห็นภาพตัวเองมีชีวิตที่สมบูรณ์พูนสุข คุณต้องการและคู่ควรกับความร่ำรวยอย่างแท้จริง คุณเห็นความร่ำรวยนั้นกำลังมุ่งหน้าเข้ามาหาคุณ และมันก็ดูจริงมาก มันชัดเจนมาก เหมือนมันมีชีวิต และเข้าถึงได้มากขึ้นทุกครั้งที่คุณนึกภาพนั้น ซึ่งเป็นภาพแห่งความร่ำรวย ภาพการได้รับเงินทองที่ไหลมาเทมา ภาพแห่งการให้และการได้รับตอบแทน ภาพแห่งการรักษาความร่ำรวยนั้นให้อยู่กับคุณตลอดเวลา คุณนึกภาพความปรารถนา ความกระตือรือร้น และความเต็มใจที่จะทำงานเพื่อหารายรับมากมาย คุณนึกภาพความพยายาม และนึกภาพตอนที่คุณได้รับรางวัลเป็นการตอบแทนทุกครั้ง เป้าหมายของคุณเป็นจริงขึ้นมาด้วยความมุ่งมั่นของคุณเอง สมองของคุณเปิดกว้าง คุณตื่นตัวอยู่เสมอ คุณมีแนวคิดและไอเดียใหม่ๆในการทำเงินตลอดเวลา คุณตัดสินใจได้อย่างยอดเยี่ยมและเฉียบขาด คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองอย่างแท้จริง คุณใช้ประสาทสัมผัสทั้งหมด ทั้งรูป รส กลิ่น เสียง และสัมผัสแห่งความร่ำรวย จินตนาการของคุณเมื่อรวมกับความตั้งใจมุ่งมั่น จะกลายเป็นตัวเร่งให้ทุกอย่างที่คุณจินตนาการไว้กลายเป็นจริง ทำให้คุณร่ำรวยมั่งคั่งด้วยเงินทองที่คุณจินตนาการไว้ คุณมีความมั่นใจ และมีแรงบันดาลใจที่ไม่สั่นคลอน คุณดึงดูดความร่ำรวย คุณปิดกั้นทุกอย่างที่ส่งผลทางลบต่อตัวคุณ คุณสนใจเรื่องความร่ำรวยเงินทองที่เป็นผลลัพธ์จากสภาวะจิตใจที่แข็งแกร่งและมุ่งมั่น 100% คุณอ่าน คุณวางแผน คุณจินตนาการถึงวิธีการสร้างสรรค์ต่างๆ ที่จะทำให้คุณร่ำรวยด้วยความดีและการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ปกติเวลาเราเห็นใครที่จนกว่า เราก็จะรู้สึกร่ำรวยขึ้นมาทันที ถ้าคุณไปแอฟริกาและเห็นความยากจนที่นั่น คุณกลับมาบ้านเราคุณจะรู้สึกเหมือนเป็นมหาเศรษฐีเลย คุณจะร่ำรวยเป็นพิเศษเมื่อเทียบกับคนอื่นอีกมากมาย ดังนั้นจงรู้สึกถึงความรู้สึกนั้น และต่อยอดจากความรู้สึกร่ำรวยกว่าใครนั้น ใช้ความรู้สึกร่ำรวยนั้นดึงดูดความร่ำรวยให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นไปอีก เมื่อคุณปรับความคิดเกี่ยวกับความร่ำรวยที่แท้จริงได้แล้ว คุณจะเปิดกว้างและพร้อมที่จะรับความร่ำรวยให้เข้ามาในชีวิตของคุณได้อีกมากมายมหาศาล ในขณะที่คุณกำลังเปิดรับความร่ำรวย คุณก็เปิดรับโอกาสในการทำเงิน เพราะจิตของคุณเปิดรับโอกาสใหม่ๆในการนำเงินทองมาให้คุณ และคุณก็พร้อมลงมือได้ทันที เพราะว่าความกลัวมันหมดไปแล้ว คุณสามารถจัดการกับทุกสถานการณ์ที่คุณเจอด้วยความมั่นใจ คุณมั่นใจในความสามารถของคุณที่จะเป็นคนร่ำรวย คุณรู้ว่าคุณคู่ควรกับความร่ำรวย และคุณก็ตื่นเต้นกับความร่ำรวย คุณมีไอเดียที่ดี และมีวิสัยทัศน์ที่ยอดเยี่ยม คุณเปล่งประกายความมั่นใจเกี่ยวกับการดึงดูดความร่ำรวยเข้ามาในชีวิต ไอเดียของคุณได้รับการยอมรับและได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม ความมั่นใจด้านการเงินและแนวคิดการทำเงินของคุณมีเพิ่มมากขึ้นทุกวัน คุณเชื่อมโยงความสุขกับการทำงานตลอดในทุกๆวัน คุณบอกจิตทุกวันว่าคุณต้องการความร่ำรวย จิตของคุณทำให้คุณมั่นใจว่าคุณจะก้าวจากความสำเร็จหนึ่งไปยังอีกความสำเร็จหนึ่งด้วยสมาธิ ความสบายใจและความผ่อนคลายที่คุณรู้สึกอยู่ตลอดเวลาทุกๆวัน ความเชื่อใหม่ๆที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังบวกนี้เข้ามาแทนที่ความเชื่อเก่าๆแล้ว และความเชื่ออันทรงพลังนี้ก็คงอยู่ในตัวคุณตลอดไปอย่างถาวร